สบายดี
สบายดี เอามาพอกันอีกเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อ หายหน้าหายตาไปโดนช่วงนี้เพราะว่ากะเบี้ยนกะเบียกกับงานแน่
วันนี้มีโอกาสได้มากินยังนี่
มื้อนี้มีโอกาสได้เมนูเด็ดมาพี่น้องเด้อมื้อนี้
เมนูใหม่วะ
นี่
เมนูยังมาให้พี่น้องมาเบิ่ง
สัวเอียนเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยกลัวสิได้กินนี่บ่แม่นเรื่องง่ายเด้หาของหายากเลยนี่บ้านข่อยนี่
สวยเย็นเนาะ
บ้านข่อยหายาก <laughs> นี่ กว่าสิได้กินนี่โอ้ย ต้องโดนๆกินเถอะ
มันเพื่อสิได้มามันหายากเอ้ยเมนูนี้เมนูแสบเลยนี่
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันเด้อ
พี่น้องเบิ่ง
สัวเอียนพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเบิ่งกัน
นี่ ผักกับบ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ได้บักแตงมามื้อนี้ได้บักแตงพุ่นละหน่วยมากับเพิ่น บักเขือแหน่ ได้บักแตง
นี่น้อย
ได้บักแตงพุ่นละหน่วย
แต่ของเราหน่อย
มามามา
แต่กันใหญ่เลย นะพี่น้องมา
เอาเด้อเอาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันเด้อ
กินกันนะ
ว่าไว้รุมพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ
โธ่
จับน้ำมันบ่
ลองสอดน้ำมันก่อน นัวดีดิพี่น้องเลย
ต้มเปื่อยๆพี่น้องเอ้ย ใส่เบิดโตเลย
พี่น้องมือจับไปเลยนี่มันบ่ถนัดปานใดนี่ ตัวใหญ่ๆนะ
โอ้โหพอย คักๆ
แซ่บพี่น้องเอ้ย
ต้มเบิดโตเลย
พี่น้อง เอามาโตเลยนี่ มันยาวโหด เอามันออกก่อน พี่น้อง
ตัวยาวๆ
ลูกมันกับพลอยเนาะ
ต้มเปื่อยเลย
พอดีแสบมันบ่ใหญ่ปานใดเนาะอันนี้มันที่หยาบเนาะ
ไม่เงินก็หากินบ่ได้พี่น้องเอ้ย บ่มีบ่อนขาย หายาก
นี่ก็ได้มาอยู่นี่แหละอยู่หนองทองนานเลยเนาะ ข้างล่างนี่แหละ แตง แตงกันไงเนี่ยจบ
สองมือเลยซะ
มันแต่งปงมาอยู่ลุ่มนี่มันมีบนปงนี่ แบบ จวดจัดเลยเนี่ย โอ้โต้ เอาไปนอนมันไกลๆนะ
กระดูกมันบดเลยเพียงเลย แห้งครับ
คือสมๆแสบเนาะ นวลดี ท่านผสมผสมเลย อันนี้สวย สวย
รับข่าวเลย สมๆรับข่าว เอียนหรือว่าปลาไหลเนาะ
ไทยเอิ้นว่าปลาไหลเนี่ย แต่ลาวเอิ้นว่าเอี้ยน บ่คือกันเนาะ <laughs> คล้ายๆกัน
ชื่อเอิ้นอาจสิบ่คือของแต่ว่า อันเดียวกันเนี่ย ความหมายอันเดียวกันเนาะ ส่งใหม่พี่น้องเอ้ย ส่งใหม่บ่กล้าจนบ่กล้าถอดหมวก
ไม่กินนอนเมนูนี้นะ สร้างให้ได้กินเมนูนี้ครับ หาซื้ออยู่ตลาดก็หายาก
มีเงินก็ซื้อบ่ได้ บ่มี
บรรยากาศก็อยู่ทุ่งนาคือเก่าพี่น้องเอ้ยข้างล่างก็เป็นทุ่งนา
ต่อ
โอเค
หัวมัน
อ่ะพี่น้อง โอ้เอียนใส่เว้ย เอียนกับตู้บ่ใหญ่เนาะ พอดีแซ่บนั่นแหละ
ตัวบ่ใหญ่ ตัวน้อยๆ พอดีต้มบ่โตพี่น้องเอ้ย ต้มเปื่อยๆ
นี่มันกระดูกมันแบบ
บดเลยแล้วค่อย
กระดูกมันนอน บัดแรง
น้ำมันไหวอยู่
แปลงไงมันจะเบิ้ง จะบ่ลงหัดปาก มีดก็บ่ได้ถือมาครับ
โอ้
สุดยอดอีหลี
ลองพ่ออยู่
แล้วมีปลาคอมันนาต้มปลาคอมากินเนาะ ข้าวใส่เบ็ดเอาเด้ ปลาคอก็แซ่บ แซ่บอีดีอีหลอ โธ่
คักบ่
แซ่บหลาย
โอ้บ่ได้กินมาโดนแล้วเด้หลายปีแล้วบ่ได้กิน
บ่กินหลายปีแล้ว
ช่วงหนึ่งอยู่ตลาดก็มีแพงหลายบ่มีเงินซื้อ มันเงินบ่ถึงก็เลยบ่ได้กิน
เขาก็เลี้ยงกันบ่ไม่เขาเลี้ยงขายบ่อยู่ตลาดนะ
ใช่แล้ว
มันโตเขาโตมันใหญ่ได้อยู่เขาขาย แต่นี่มันเป็นธรรมศาสตร์เนี่ยเอามาเมื่อคืนนี้เนาะ ขายเองเลยเนาะ น้ำแตง อิ่มแล้วอิ่ม อิ่มแล้ว
โอ้คักก่อนสดแต่น้ำไม่อิ่มเลย
เดี๋ยวเอาผักกับก่อน
พริก เผ็ดแล้ว
ติดปาก
อิ่มครับเนาะ ซดน้ำได้ได้อิ่ม
มันนัวหลายเนาะน้ำมันละลายมันอย่างนี้หมดละ
บ้าง
นัวดี รส เม็ดเกลี้ยงพี่น้อง
แซ่บแซ่บ
แซ่บหลาย แซ่บหลายจนเบิด บ่เหลือจักตอนเลย
มาบ่ได้กับเกลี้ยงถาดเกลี้ยงถาดกินหลายดีสองคน <laughs> สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ จะได้กาซอยเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวบ้านนาเฮาติดคลิปใหม่ๆครั้งต่อไปกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามแน่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้เนาะ
บ๊ายบายพี่น้อง
พ้อกันคลิปใหม่พี่น้องเอ้ย
พ้อกันคลิปใหม่